นี่บุญกุศลเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายควรตั้งอกตั้งใจสร้างนะ เกิดมาตั้งแต่ ตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงวันตายไม่ได้ลึกถึงอรรถถึงธรรมไม่ได้ลึกถึงการให้ทานแม้เข้าปั้นหนึ่งลึกเท่าทัพพีหนึ่งก็ไม่ได้ให้ทานสิ่งของเงินทองมีมากมีน้อยประกอบโกยเข้ามาใส่พุงกิเลสตัณหาเสียหมดกินไม่พอกินไม่อิ่มทั้งกอบทั้งโกยทั้งกินทั้งกลืนไปหมด เลยเจ้าของที่จะเอามาเป็นสาระด้วยการทำบุญให้ทานเลยไม่มีคนคนนี้อยู่เป็นคนก็อดอยากขาดแคลนตายไปเป็นเมืองผีแล้วก็เป็นผีที่อดอยากขาดแคลน ไม่ใช่จะอดอยากขาดแคลนตั้งแต่เมืองมนุษย์เรานะเมืองผีก็อดอยากขาดแคลนแม้ไป ลงไปเป็นผีเป็นเปรตไปขนาดนั้นแล้วก็ยังมีผู้ควบคุมรักษาเปรตมีหลายประเภทผีมีหลายประเภทผีประเภทธรรมดาเรา นี่เป็นประเภทหนึ่งผีที่โหดร้ายทารุณเป็นผีอันธพาลนั้นเป็นประเภทหนึ่ง ประเภทนี้ต้องใส่กรงรักษาไว้ มีผู้ควบคุมมีเจ้าหน้าที่ทางฝ่าย ฝ่ายเมืองผีเป็นผู้ควบคุมรักษาไว้เวลาถามเขาทำไมจึง พวกผีเหล่านี้จึงต้องถูกขังเอาไว้ทำไมไม่ปล่อยให้เป็นอิสระเหมือนพวกผีทั้งหลายเล่า ก็เพราะพวกผีนี่เหล่านี้เป็นผีอันธพาลเวลาอยู่ เป็นมนุษย์ก็กวนบ้านกวนเมืองหาความสงบสุขไม่ได้โฉกลักปล้นจี้สะดมแล้วแต่จะได้อะไรอะไรมา ซึ่งเป็นการกวนจิตใจและสมบัติเงินทองของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทั้งนั้นตายแล้วจึงต้องมาเป็นผีมาเป็นผีแล้วก็เป็นผีที่โหดร้ายทารุณอีกรังแกพวกเปรตพวกผีทั้งหลายด้วยกัน หาความเป็นสุขในความเป็นผีเพียงที่มีความทุกข์มากอยู่แล้วก็ยังหาไม่ได้ยังถูกพวกเปรตพวกผีนี่ ที่เป็นผีอันธพาลนี่ทำลายอีกเขาจึงต้องสร้างกรงเอาไว้กรงผีอันธพาลก็มีกรงผีธรรมดาเหมือนอย่างเรือนจำเรานี่ธรรมดาเรือนจำที่ถูกคุมขังอย่างกระทัดรัดเข้าไปอย่างนั้นก็มีอันนี้ก็เหมือนกันเมืองผีที่อยู่ ธรรมดาเป็นผีได้รับความทุกข์ความทรมานตามอำนาจแห่งกรรมของตนอย่างนั้นก็มีผีที่เป็นอันธพาลก็อาละวาดแต่ผีทั้งหลายได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างนั้นก็มีเขาจึงต้องได้ทำ กรงขังพวกผีอันธพาลนี่ไว้นี่ไว้นั่นละนี่ละ เป็นข้อบังคับอยู่ทุกแห่งทุกหนในเมืองผีก็มีข้อบังคับเป็นขั้นๆส่วน ไปทางดิบทางดีท่านไม่มีข้อบังคับแหละไปสวรรค์ก็เสวยบุญกุศลที่ตนไว้สร้างไว้มากน้อยเช่นจาตุมไปถึงปรินิมมิตวสาวดีชั้นที่หกของสวรรค์นี้ก็ ไปเสวยตามบุญกรรมของตนไม่มีใครบีบบังคับให้อยู่ที่นั่นให้อยู่ที่นี่ให้เสวยสิ่งนั้นให้เสวยสิ่งนี้หากเป็นกรรมดีของตนได้สร้างมามากน้อยเพียงไรการอยู่ก็ไปอยู่สถานที่เหมาะสมกับความดีของตนการเสวยทิพสมบัติที่ได้ไปจากแดนมนุษย์ที่สร้างไว้ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ ก็เสวยตาม อำนาจแห่งกรรมดีของตนเป็นชั้นๆขึ้นไปจนกระทั่ง ถึงพรหมโลกพรหมโลกอายุตั้งหลายหมื่นปีนี่ก็อยู่ด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรม แต่สวรรค์นี่ก็เหมือนกันอายุยืนแต่สู้พรหมโลกไม่ได้ จากนั้นก็ก้าวเข้าสู่นิพพาน ผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มอรรถเต็มธรรมเต็มหัวใจใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้วนั้นผู้นั้นถึงพระนิพพานคือถึงความเพียงพอด้วยความเลิศเลอไม่มีอะไรเลิศเลอยิ่งกว่าความพอในท่านผู้สิ้นกิเลสหลุดพ้นไปโดยสิ้นเชิงนี่เรียกว่าผู้พอ พอแล้วทุกอย่างจะเอาอะไรไปเพิ่มเติมอีกสิ่งเหล่านั้นไม่ ไม่อัศจรรย์ถึงเอาไปเพิ่มเติมก็ก็ตกออกตกออกตกออกเพราะฉะนั้นบรรดาท่านผู้สิ้นสุดวิมุตติพระนิพพานแล้วท่านจึงปล่อยวางโดยสิ้นเชิงความสรรเสริญก็สรรเสริญดีขนาดไหนก็สู้ธรรมที่ท่านเสวยอยู่ด้วยความพอดีพอดีด้วยความพอแล้ว ด้วยความเลิศเลอนั้นไม่ได้ ตกออกความนินทาสรรเสริญอะไรไม่เลิศเลอเหมือนบุญกุศลที่สร้างไว้แล้วเต็มหัวใจท่านไปได้เลยมีแต่ตกออกตกออกนั่นละบรรดาท่านผู้สิ้นกิเลสแล้ว โลกธรรมแปดเข้าไม่ถึงตกออกหมดเลยไม่มีอะไรเลิศเลอยิ่งกว่าธรรมภายในใจที่ว่าพอแล้วพอแล้วด้วยความเลิศเลอ นี่แหละผู้นี้แหละถึงนิพพาน เมื่อเขาถึงแดน นี่แล้วเรียกว่าเมืองพอพออย่างเลิศอย่างเลอดังพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายล้วนแล้วตั้งแต่ตะเกียกตะกายสร้างความดีงามเหมือนพวกเราเราท่านท่านนี้นั่นแหละใครจะไม่หึงไม่หวงเงินบาทหนึ่งก็ต้องหวงทุกสิ่งทุกอย่างสมบัติเงินทองเข้าของได้มาเป็นของตนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มีสิทธิมีอำนาจรักษาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทำไมจึงต้องเสียสละไปทำบุญให้ทานก็เห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่นี่เองท่านจึงต้องเสียสละ สิ่งนี้สละส่วนส่วนย่อยแต่ไปได้ส่วนใหญ่ก็คือมหากุศลผลบุญยกเราให้ถึงสวรรค์นิพพานได้ดังนั้นเราทุกคน พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จึงต้องสอนให้เสียสละคือการทำบุญให้ทานจะมีแต่หึงหวงกินไม่พอกินไม่พอกินแบบรีดแบบไถแบบคดแบบโกงกินไม่หยุดไม่ถอยพวกนี้จมลงในนรกเงินทองเข้าของจะกองเท่าภูเขาก็เป็นกองภูเขาไปเสียเจ้าของก็จมลงในนรกจมนรกเพราะการทำความชั่วช้าลามกแก่ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันและแก่ตัวเองนั่นแหละเป็นสำคัญมากเวลาตายแล้วก็ไปลงนรกจมไปเลยจมไปเลยสมบัติเงินทองกองเท่าภูเขาก็เป็นภูเขาอยู่งั้นน่ะไปช่วยอะไรก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่นี่จึงพากันช่วยตัวเองด้วยการสร้างคุณงามความดีอย่าปล่อยปละละเลยความดีทั้งหลายความชั่วนั้นมันเป็นภัยได้เป็นสัตว์มันก็เป็นภัยต่อสัตว์เป็นมนุษย์เป็นภัยต่อมนุษย์เป็นอะไรก็ตามถ้าลงว่าความชั่วแล้วมันเป็นภัยได้ทั้งนั้นติดได้หมดติดได้หมดนั่นนะถ้าภัยอันนี้ไม่มีอยู่ไหนก็สาสุขร่มเย็นจึงขอให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายอุตส่าห์พยายามสร้างบุญสร้างกุศล